มาต่อเลยนะครับกับข้อสอบเตรียมอุดม สอบเข้าม สี่ ปี สองห้าหกหก นะครับ กับข้อนี้ โอ้โห ดูตัวเลขสิครับ ดูแล้วน่าจะมืดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยให้เราลองสังเกตดูดีๆ ตัวเลขพวกนี้มันจะมีความคล้ายกัน มีความคล้ายกันนะครับ นั้นผมไม่ชอบความยุ่งยากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะกำหนดตัวแปรขึ้นมาช่วยนะครับ ผมจะให้ตัวนี้เป็น A ครับ ตัวนี้ครับ D เอ๊ะ หรือตัวบนดี ตัวบนดีกว่า ตัวบนเป็น A แล้วกัน ง่ายๆ ให้ A เป็นก้อนบนนะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็น B ซะ ตัวนี้ให้เป็น C ซะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พอตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับตัวบน ลองสังเกตดู ไอ้ตัวล่างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไร มันคือ A ใช่ไหม บวกด้วย x ถูกไหม A เนี่ยเรามี x เดียว แต่นี่มี สอง x แสดงว่าต้องเอา a มาบวก x เข้าไปให้เป็น สอง x แต่ไอ้ตัวนี้เลขมันเกินไป ห้า หก เจ็ด มันเกินจากตรงนี้ไปเท่าไหร่ ลองลบกันดูได้ สาม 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 พอดีเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นลบ สาม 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 นั่นเอง นี่คือตัวล่าง อ่างงไหมครับ ใครงงลองแทน A ดู A คือก้อนนี้ จับมาบวก x เป็นไง ก็ได้ สอง x จับมาลบกับ สาม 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 ก็จะได้ สอง สาม สี่ ก็จะตรงกับตัวล่างพอดี อันนี้ B ใช่ไหมครับ มันมีความสัมพันธ์เดียวกันเลย เนี่ยมันแบบเดียวกันเลย ลองสังเกตดู บวก สาม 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 เข้าไปขึ้นไปได้ข้างบนเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ B บวก x ลบ สาม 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 ก้อนนี้คืออะไร อันนี้ C อันนี้คืออะไร C บวก x ลบ สาม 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 ครับ เสร็จแล้วครับ เร็วมากเลยนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับ มันออกมาได้เป็นสาม ถ้าเราแทน x ด้วย สาม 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 เข้าไป เกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์ก็จะได้เป็น a a หาร a ก็จะได้หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ b หาร b ได้หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ c หาร c ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สามพอดี เพราะฉะนั้นแทน x ด้วย สาม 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 จะทำให้คำตอบข้อนี้เป็นจริงครับ แต่โจทย์ต้องการหาอะไรเอ่ย หา absolute x ลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะหา absolute ของ สาม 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 ลบกับ หนึ่ง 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 นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเท่ากับ สอง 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 อ่า ทำไมเขาต้องใส่ absolute แสดงว่าคำตอบมีตัวอื่นได้ด้วยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ตัวหนึ่งเราได้คำตอบแล้วมันเป็น choice อ่ามันไม่ใช่แสดงวิธีทำเราก็ ก็มี choice แล้วเนี่ยเราก็ เลือกได้เลย เพราะมันไม่มี choice ที่บอกว่าไม่มีคำตอบหรือ มีคำตอบมากกว่าหนึ่งคำตอบอะไรเงี้ยงั้นแสดงว่าข้อนี้มันควรจะมีคำตอบเดียว อ๋อโอเค อ่าลืมไปเมื่อกี้ที่หมายถึงก็คือมันอาจจะ x ตัวนี้มันอาจเป็นเลขอื่น แต่ว่าผลลบอะยังไงเสียมันต้องออกมามี choice เดียว โอเคครับ